ช่วงนี้กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมข่าวของเราด้วยนะครับกกต.ถอนฟืนโยนเผือกร้อน แปดสิบสอง สส เกมวางยาขั้วอำนาจ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารตัวเลข แปดสิบสอง สส มีเวลาสอยอีกหนึ่งปีฝ่ายไหนโดนวางยาก่อนฝ่ายนั้นย่อมเสี่ยงปราชัย ถือว่าเหนือความคาดหมายอยู่พอสมควรหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย เขตและแบบบัญชีรายชื่อจำนวน หนึ่งร้อย ครบทั้ง ห้าร้อย คนแสวงบุญมีเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงเหตุผลในการรับรองผลครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ถูกคาดการณ์ว่าอาจรับรองแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามบทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเพื่อให้สามารถเปิดประชุมสภาได้ว่ากกต.ยังมีอำนาจพิจารณาการสืบสวนไต่สวนตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งพรบตั้งสส หมายความว่าหลังการเลือกตั้งหากมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าได้รับการเลือกตั้งมาโดยไม่สุจริตกกต.จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีนับแต่วันเลือกตั้ง ทั้งนี้การที่กกต.ประกาศรับรองผลไปก่อนเนื่องจากกระบวนการสืบสวนสอบสวนผู้ถูกร้องเรียนอาจดำเนินการไม่แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วันและเห็นว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนื่องจากขณะนี้มีการอ้างพยานหลักฐานเข้ามาเป็นจำนวนมากทว่าการที่กกต.ประกาศรับรองผลครบทั้ง ห้าร้อย คนหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคาดการไว้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเว้นไว้ ยี่สิบสี่ คนที่ไม่ประกาศรับรองซึ่งหากเป็นเช่นนี้ก็จะส่งผลไปถึงเสียงสสซึ่งจะโหวตในสภาที่มีโอกาสพลิกผันได้ทุกเมื่อโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยที่มีเสียงห่างกันเพียง สิบ เสียงขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยยังหวังไปถึงคะแนนบัญชีรายชื่อหลังกกต.รับลงผลที่อาจได้สสมากขึ้นจนทำให้แต้มห่างระหว่างสองพรรคลดลงเมื่อนับรวมกับจำนวนสสที่อาจมีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวนมากเช่นนี้ก็ย่อมมีโอกาสที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยขยับขึ้นมาเป็นลำดับหนึ่งได้ ทว่าต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมากลับมีการปล่อยเอกสารหลุดกกต.แขวน เจ็ดสิบเอ็ด สสที่มีปัญหาคุณสมบัติโดยมีรายชื่ออย่างชัดเจนจึงทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าหากกกต.เลือกที่จะรับรองสส เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่กฎหมายกำหนดโดยแขวน ยี่สิบสี่ คน จากคนที่มีปัญหาคุณสมบัติทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ก็จะเกิดคำถามตามมาว่ากกต.ใช้มาตรฐานอะไรในการพิจารณา ฉะนั้นเพื่อเป็นการถอนฟืนออกจากกองไฟ ลดเชื้อเพลิงที่โหมไปที่กกต.บวกข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาตามกฎหมาย หกสิบ วัน ที่กกต.กังวลว่าอาจพิจารณาไม่ทันตามที่กำหนด ทำให้ที่สุดกกต.ต้องตัดสินใจรับรองผลแบบยกเข่งและโยนเผือกร้อนให้เรื่องตรวจสอบคุณสมบัติของสสทั้ง แปดสิบสอง คน ตามที่กกต.แถลงไปชี้ขาดที่ศาลฎีกา ตามบทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด แทน กกต.เองก็มีบทเรียนในเรื่องการถือเผือกร้อนไว้ในมือ โดยเฉพาะกรณีแจกใบส้มให้กับสุรพลเกียรติชัยากร ผู้สมัครสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยเมื่อปี หกสองกรณีใส่ซองทำบุญพระสงฆ์ สองพัน บาท อันเข้าข่ายผิดพรบเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ สอง ให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้เงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่น ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชน สมาคม มูลนิธิวัด สถานศึกษา สถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใด ก่อนที่ต่อมาศาลฎีกาจะพิพากษายกฟ้องคดีที่กกต.ยื่นฟ้องสุรพลโดยระบุว่าไม่ใช่เป็นการซื้อเสียงหรือทุจริตการเลือกตั้งสส ขณะที่สุรพลได้ใช้สิทธิต่อสู้ในกระบวนการศาล โดยยื่นฟ้องสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่หนึ่งกับพวกรวม สิบสี่ คน จนกระทั่งศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหนึ่งชำระเงินจำนวน หกสิบสี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด บาท พร้อมดอกเบี้ย ต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เหลือชำระเงิน ห้าสิบหกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท พร้อมดอกเบี้ย ตามระยะเวลาและจำนวนที่ศาลชั้นต้นกำหนด ทำให้กกต.ต้องยื่นฎีกา ซึ่งถือเป็นด่านสุดท้ายในการสู้คดีดังกล่าว อย่างไรก็ดีเมื่อเกมพลิกออกหน้านี้ แปดสิบสอง สส ตามที่มีการเปิดตัวเลขล่าสุด จึงยังต้องไปลุ้นกันที่ด่านเบื้องหน้าที่อาจลากยาวอีกเป็นปี บอกได้เลยว่าเกมเกมนี้ไม่จบง่ายๆ ฝ่ายไหนเพลี่ยงพล้ำโดนวางยาเยอะสุด ฝ่ายนั้นก็ย่อมเสี่ยงปราชัยเป็นได้ โดยเฉพาะเสียงโหวตในสภาที่พร้อมจะเกิดเกมหักเหลี่ยมเฉือนคมได้ทุกเมื่อ อีกประเด็นที่ยังค้างคาและน่าสนใจมากๆครับ ชำแหละเจ็ดประเด็นชวนฉงน ใครกันแน่ถือครองหุ้นสื่อ ไอ ที วี ปมการถือครองหุ้นสื่อ ไอ ที วี ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่อาจเข้าข่ายขัดคุณสมบัติการลงสมัครรับเลือกตั้งสสหรือไม่ แม้ฝ่ายกฎหมายพรรคก้าวไกล พยายามงัดเอกสารหลักฐานมาหักล้างแต่ก็ยังมีข้อเคลือบแคลงชวนให้สงสัยถึงเจ็ดประเด็นแม้ก่อนหน้านี้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติตีตกคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่ขอให้ตรวจสอบนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกถือครองหุ้นสื่อ ไอ ที วี เข้าข่ายขัดคุณสมบัติรับเลือกตั้งสสหรือไม่ไปแล้วก็ตามแต่กระนั้นการทำหน้าที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงก็ยังไม่จบโดยกกต.ยังคงเดินหน้าไต่สวนได้เองเช่นเดียวกับทีมข่าวค้นคนข่าวเนชั่นทีวีได้ตรวจสอบกับเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นผู้ที่ยื่นคำร้องและพยานหลักฐานต่อกกต.ให้ไต่สวนการถือหุ้น ไอ ที วี ของพิธารวมทั้งผู้รู้อีกหลายๆคนยังคงมีประเด็นข้อสงสัยที่มองว่าหลักฐานในเรื่องนี้ยังไม่เคลียร์อย่างน้อยสี่ประเด็นกล่าวคือ หนึ่ง เอกสารรายชื่อผู้ถือหุ้นหรือบมจ.ศูนย์ศูนย์หก ของบริษัท ไอ ที วี ระบุชื่อพิธาถือหุ้นนี้จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไม่ได้มีวงเล็บหรือข้อความต่อท้ายว่าถือแทนในฐานะผู้จัดการมรดกในขณะนี้กรณีอื่นๆในบริษัทอื่นๆหากเป็นการถือแทนในฐานะผู้จัดการมรดกจะมีวงเล็บเอาไว้ ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือผู้รู้บอกว่าหากไม่ได้มีวงเล็บเอาไว้ว่าถือแทนทายาทในฐานะผู้จัดการมรดกสมบัติพิธาเป็นอะไรไปหุ้นจะตกเป็นของทายาทโดยธรรมของพิธาไม่ย้อนกลับไปกองมรดกอีกแต่มีข้อสังเกตอีกด้านหนึ่งว่าหากมีการนำคำสั่งศาลตั้งพิธาเป็นผู้จัดการมรดกมายืนยันอาจตีความได้ว่าเรื่องการไม่ใส่ข้อความเป็นวงเล็บเอาไว้เป็นเพียงเอกสารตกหล่นก็เป็นไปได้ซึ่งในทางกฎหมายก็มีช่องทางนี้อยู่ไม่เพียงเท่านั้นระหว่างการตรวจสอบประเด็นดังกล่าวมีนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ช่วยให้ข้อมูลมาเพิ่มตามเอกสารข้างต้นว่าพิธาฝากหุ้นในลักษณะซีบิเลสไม่ได้ฝากเป็นใบหุ้นจึงไม่มีตรงไหนสามารถระบุได้ว่าเป็นผู้จัดการมรดกฉะนั้นจึงไม่มีระบุในวงเล็บในเอกสารรายชื่อผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ว่าถือในฐานะผู้จัดการมรดก สอง ตลอดการถือครองหุ้น ไอ ที วี สิบหก ปีของพิธาในชื่อพิธาได้มีการเปลี่ยนที่อยู่อย่างน้อยสามครั้งซึ่งน่าจะต้องมีการแจ้งเปลี่ยนที่อยู่แต่เหตุใดจึงไม่แจ้งบริษัทว่าตนถือหุ้นแทนทายาทในฐานะผู้จัดการมรดกโดยเฉพาะการแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ครั้งหลังๆเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงที่พิธาเป็นสสพรรคอนาคตใหม่แล้วควรมีความระมัดระวังมากกว่านี้หรือไม่เพราะธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคของพิธาก็หลุดจากตำแหน่งเพราะคดีหุ้นสื่อ สาม จำนวนหุ้นที่ถือครองในฐานะผู้จัดการมรดกมีเท่าไหร่กันแน่เพราะในปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่บิดาของคุณพิธาเสียชีวิต หุ้น ไอ ที วี ในความครอบครองมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้น แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หุ้น ไอ ที วี เพิ่มเป็น สี่หมื่นสองพัน หุ้น แม้จะยังอยู่ในชื่อบิดาของพิธาก็ตาม แต่ขณะนั้นบิดาเสียชีวิตแล้ว ทำให้เกิดคำถามว่าหุ้นเพิ่มขึ้นได้อย่างไร มีการซื้อเพิ่มตอนไหนและใครซื้อ ข้อที่สี่ พิธายื่นบัญชีทรัพย์สิน หลังเข้าดำรงตำแหน่งสสเมื่อปี หกสอง ถึง สาม ครั้ง ยื่นตามรอบปกติ หนึ่ง ครั้ง เมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสอง ยื่นเพิ่มอีก สอง ครั้ง ยื่นเพิ่มครั้งที่หนึ่ง เมื่อ หก กันยายน หกสอง ซึ่งครั้งนี้มีการยื่นเพิ่มการถือครองหุ้น ไอ ที วี พร้อมๆกับหุ้นตัวอื่นอีก สอง ตัว แต่มูลค่าไม่สูงนัก ยื่นเพิ่มครั้งที่สอง เมื่อ สี่ ตุลาคม หกสอง เป็นการยื่นคำสั่งศาลที่ตั้งให้พิธาเป็นผู้จัดการมรดก เป็นที่น่าสังเกตว่าการยื่นคำสั่งศาลไม่ได้ยื่นพร้อมกับตอนยื่นเพิ่มหุ้น ไอ ที วี และช่วงนั้นมีคดีหุ้นสื่อของคุณธนาธรแล้ว จึงอาจมีคำถามเรื่องเจตนาการยื่นเอกสารเพิ่มในส่วนของผู้จัดการมรดกว่าเป็นการยื่นมาเพิ่ม เพื่อไม่ให้หุ้นที่ยื่นเพิ่มเข้ามาก่อนหน้ามีปัญหาการถือครองหุ้นสื่อหรือไม่ ข้อ ห้า พิธาอ้างในคำชี้แจงต่อปปช.กรณียื่นบัญชีทรัพย์สินเพิ่มว่ารับหุ้นมาเมื่อปี ห้าหก ทั้งๆที่เป็นผู้จัดการมรดกตั้งแต่ปี ห้าสิบ เหตุใดจึงเพิ่งได้รับหุ้นมา และหลังจากนั้นหุ้นเป็นของใคร เพราะมีชื่อคุณพิธาถือในนามส่วนตัว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามเอกสารบมจ. ศูนย์ศูนย์หก ข้อที่ หก หากพิธามั่นใจว่าตนเองถือหุ้นแทนทายาทในนามผู้จัดการมรดกตลอดจนถึงปัจจุบัน ก็ไม่มีความจำเป็นต้องโอนหุ้นออกเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การโอนหุ้นให้น้องชายทำให้เกิดคำถามว่าในอดีต สิบหก ปีที่ผ่านมาเหตุใดจึงไม่โอนหรือแบ่งทรัพย์สินในส่วนนี้แม้จะเป็นเรื่องภายในครอบครัวของพิธาแต่เมื่อมาเป็นบุคคลสาธารณะสังคมย่อมตั้งคำถามได้ยิ่งไปกว่านั้นทรัพย์สินหลักๆของบิดานายพิธาได้ถูกแบ่งไปหมดแล้วโดยเฉพาะที่ดินเหตุใดหุ้นจึงยังไม่ถูกแบ่งประเด็นนี้ศาลจะมองเป็นพิรุธหรือไม่หากคดีหุ้น ไอ ที วี ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญและข้อที่เจ็ดคำสั่งศาลที่แต่งตั้งให้พิธาเป็นผู้จัดการมรดกส่งผลดีต่อคดีหุ้น ไอ ที วี จริงหรือไม่เพราะไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยว่าหุ้นถูกแบ่งไปเรียบร้อยแล้วหรือยังโดยหุ้นอาจถูกแบ่งไปแล้วและอยู่ในครอบครองของคุณพิธาเองจึงมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นตลอดมาแต่เมื่อภายหลังเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองและได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินเพิ่มจึงต้องยื่นคำสั่งศาลมาประกอบเพื่อป้องกันปัญหาการถือครองหุ้นสื่อเหมือนคุณธนาธรหรือไม่เพราะจะโอนออกก็ไม่ทันแล้วนี่คือเจ็ดประเด็นที่ยังเป็นคำถามหลายคนฟังแล้วอาจจะมองว่าไม่เป็นประเด็นสำคัญแต่ในทางการเมืองยังไม่มีใครทราบว่าหากคดีไปถึงศาลรัฐธรรมนูญศาลจะมองประเด็นเหล่านี้อย่างไรทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม และ เนชั่นทีวี ดอท ทีวี ครับ